เล่าได้ทั้งวันจะมาเล่าต่อกับเรื่องเจ๊หงกับอลหม่านคลิป Twitter เจ๊หงเป็นคนชอบแบ่งปันเรื่องราวในชีวิตประจำวันผ่านคลิปใน Twitter เธอคิดว่าทุกอย่างในชีวิตของเธอเป็นไวรัลได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินข้าวไปตลาด หรือแม้แต่ตอนถ่ายรูปกับนายกบานกระถางต้นไม้ แต่ปัญหาคือเจ๊หงชอบตัดต่อคลิปแบบเร่งด่วน เร็วจนบางครั้งเสียงยังไม่ทันครบประโยค พอโพสต์ทีไรคนดูก็เม้นกันระงมว่า เจ๊พูดว่ายังไงนะ สุดท้ายทีมงาน Twitter ต้องเพิ่มฟีเจอร์แปลภาษาให้เจ๊หงโดยเฉพาะ สงสัยจะคิดว่าเป็นภาษาชนเผ่าอะไรสักอย่าง อยู่มาวันหนึ่งเจ๊หงตัดสินใจลงคลิปสอนทำอาหารเมนูไข่เจียวแม่บ้าน แต่ด้วยความรีบๆ เจ๊หงเผลอลงคลิปไม่ครบ กลายเป็นสอนแค่ขั้นตอนตอกไข่แล้วจบ คนดูยังไม่ทันรู้ว่าเจ๊หงกำลังทำเมนูอะไร แฮชแท็ก แฮชแท็ก ไข่เจียวแม่บ้านก็ดังขึ้นทันที แต่ถามจริงๆ มันเป็นไข่เจียวหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะจบแค่ขั้นตอนตอกไข่ สุดท้ายคลิปนี้กลายเป็นไวรัสด้วยคำถามที่ว่า แล้วไงต่อ ทำให้เจหงได้ตำแหน่งใหม่เป็นราชินีคลิปค้างแทน แล้วเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ กดติดตามช่องเล่าได้ทั้งวันไว้ เพื่อรับชมเรื่องราวใหม่ของเราได้ทุกวัน